เรานะครับ มือสามเราฝีมือการตัดหญ้าเป็นไงครับ โอ้โหเป็นไงครับ ตัดหญ้าแม่งจำดินไปเลยนะครับสุดดินไปเลยนะครับ มือหนึ่งมือสามเรา เรื่องตัดหญ้านี่แกเลยครับนำหนึ่งเลยครับเรื่องตัดหญ้า นำหนึ่งเลยนะครับตัดหญ้า ตัดถึงดินไปเลยครับผม ยืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้านะครับต้นกล้าเราครับผม แกยืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้านะครับ โอ้ยตัด จมดินไปเลยครับสุดยอด โอ้ ถุยเลยครับ ตัดหญ้านะครับไม่ใช่ตัดดิน <laughs> ตัดหญ้านะครับนี่ครับตัดหญ้านะครับไม่ใช่ตัดดินนะครับ เป็นไงครับ ตัดหญ้านะครับ สุดตีนครับสุดดินครับตัดหญ้านี่ ไงครับ ตัดหญ้านะครับ <laughs> ตัดหญ้าหรือตัดดินนะครับ ผมนึกว่าหางลอตเตอรี่ปั่นนะครับเนี่ยโอ้โห สภาพก่อนตัดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับสภาพก่อนตัดหญ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เจอต้นกล้าไปนี่โอ้ ผมนึกว่าหางลอตเตอรี่ครับ โอ้หางตัดหญ้าที่ใช้คุ้มจริงๆนะครับ ตัดหญ้าพร้อมพรวนดินไปพร้อมเลยครับผม สุดจริงครับ ครับนี่ตัดหญ้านะครับเนี่ย พรวนดินไปด้วยเลยครับ โอ้โหต้นกล้า ยืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้าจริงๆครับคนนี้ เขายืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้านะครับคนนี้เขายืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้านะครับ เรื่องตัดหญ้านี่เขาโนหนึ่งเลยครับเพราะว่าโอ้โห สุดครับ โอ้ สุดจริงๆครับผมต้นกล้าเรา ตัดหญ้าโนหนึ่งนะครับ นี่นะครับเคล็ดลับเราก็คือ เรา ทำการเชื่อมตรงนี้ขึ้นมาหมดขึ้นมานะครับมันจะได้ตัดคิดตัดโดนดินด้วยนะครับเนี่ยครับผมเชื่อมมาครับ ใช้เหล็กเส้นเบอร์12นะครับเชื่อมแปะเลยครับเนี่ยครับ มั่วครับลองมั่วดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเหล็กเส้น12ผมเชื่อมแปะ นี่ครับเห็นไหมอันนี้จะชัดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมจะเชื่อมแปะ เหล็ก12เข้าไปนะครับเชื่อมแบบบ้านๆนะครับเนี่ย ลองทำดูครับ ผลที่ออกมาก็ผมว่าโอเคนะครับแต่ไม่รู้ว่าหัวเกียร์ เราจะรับไหวหรือเปล่านะครับ หัวเกียร์ตัวนี้เราจะรับไหวหรือเปล่านะครับเพราะผมซื้อเครื่องตัดหญ้ามา ของราคาถูกนะครับซื้อมา19,000นะครับ ครับโดยน้องต้นกล้านะครับไหวไหมต้นกล้าสู้ไหมเนี่ย สู้นะโอเคไป ลุยต่อเลยครับ ครับ การตัดก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สุดดินไปเลยนะครับ มันจะมีตุ่มช่วยขุดดินนะครับ จะทำให้เครื่องตัดหญ้าเรามันไม่สะเทือนครับ ถ้าเราตัดไปโดยตรงมันตัดไม่ได้ครับมันจะมีตุ่มค้ำไว้หน่อยมันจะได้ ขุดดินมาด้วยหน่อยนึงนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับ เหมือนลอตเตอรี่เลยนะครับ เหมือนลอตเตอรี่เลยนะครับ เหมือนลอตเตอรี่เลยครับผม ไม่รู้หรอกหัวเกียร์เราจะไหวหรือเปล่านะครับ สูตรนี้เข้าไป ทำไรอ้อยยุคประหยัดนะครับมีอะไรใช้อันนั้นนะครับ มือโดยมือสามเรานะครับน้องต้นกล้านะครับ ตัดเป็นแต่หญ้านะครับ ตัดเป็นแต่หญ้านะครับเนี่ยครับเราตัดเป็นแต่หญ้านะครับ ขับรถไถดินยังไม่ค่อยเก่งนะครับยังไม่เป็นนะครับไม่คล่องครับ เขาคล่องเรื่องตัดหญ้าครับเขายืนหนึ่งครับเรื่องนี้ เขายืนหนึ่งนะครับ เนี่ย โอ้โหเป็นไงครับ ขุดดินไปเลยครับ สดครับ ยืนหนึ่งเรื่องตัดหญ้าครับนี้ นี่ครับหญ้าสภาพหญ้าเนี่ย สภาพหญ้าก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับสภาพหญ้าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หญ้าก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ครับ พอตัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับถือว่าแจ่มนะครับผมว่านะผมว่าโอเคนะครับ แต่ต้องดินต้องชื้นนะครับเนี่ยครับ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดินต้อง ชื้นครับผมว่านะมันจะเข้าครับดินแห้งนะไม่ไหวครับถ้าดินชื้นนี่เอาเลยครับ เจ๋วเลยครับนี่ครับ ดินชื้นนี่เจ๋วเลยครับสวยเลยครับ สวยเลยครับ ตัดหญ้าด้วยตัดดินไปด้วยครับ พรวนดินไปด้วยเลยครับ ตัดหญ้าด้วยพรวนดินไปด้วยครับสองระบบ น้องต้นกล้าเราวันนี้ ประมาณนี้ครับ กล้องประมาณนี้นะครับ นี่ครับหญ้าก็ประมาณนี้แล้วครับรกๆหน่อยนะครับ หญ้าประมาณนี้นะครับ มือหนึ่งยืนหนึ่งนะครับ ตัดหญ้าเรียกเขายืนหนึ่งครับวันนี้ รอบประมาณ 2,500 นะครับ รอบเครื่องประมาณ 2,500 นะครับ 2,000 รอบประมาณ 2,000 ครับ สุดยอดครับผม เอาครับผม ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ เอาการตัดหญ้าของต้นกล้ามาให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ